กราบสวัสดีพี่น้องเอฟซีผู้ใหญ่ลือเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้นะครับ พาเอฟซีมาเบิ่งนะครับ นาบัวนะครับ นาบัว บัวหลวง บัวกินหมาก พื้นที่นะครับ อยู่ในโคกหนองนา โคกหนองนา ข้างบนนี่เป็นโคกนะครับ สวนพันปีนะครับ ที่ได้ลงไปให้เบิ่งนะครับ ชื่อสวน แต่ว่าบ่ทันได้ติดป้าย ต้องอยู่กับเฮาไปอีกอยู่เป็นพันๆ ปีนะครับ สืบต่อกัน ต่อๆ กันไป ลูกหลานเฮานะครับ สร้างความชุ่มชื่น ให้เกิดขึ้นอยู่ในโลกใบนี้เฮานะครับ ซอยกันสร้างออกซิเจนนำนะครับ หลังจากที่เฮาตัดออกไปแล้วก็ปลูกทดแทนไว้นะครับ มาเบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ มาเก็บหมากบัว แต่ว่าก็เก็บไปแล้วละ <coughs> มาเบิ่งนะครับ หมากบัวธรรมชาติ เป็นบัวหลวงนะครับ บัวกินหมาก เอิ้นบัวหลวงนะครับ บัวหลวงดอกสีขาว บางพื้นที่ก็เป็นดอกสีชมพูนะครับ สีแดงสีชมพู บัวหลวง น่ากินครับ ใส่พื้นที่ 1 ไร่ <coughs> มาอัปเดตให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ในสวนพันปีนะครับ เอา
สาธุ
สายเข้านะครับ ลูกค้ามันมาสั่ง
ว่า
หมากบัว
หมดละบ่
ยังอยู่
เอามาให้กินแน่ อยู่บ้านสวนสนนี่
เอาเท่าใด เอาเท่าใด
เอาจัง 50 บาทนี่ล่ะ กินกับหลานนี่
เค เค เดี๋ยวไปส่ง
จ้า
เดี๋ยวไปส่ง
โปรพิเศษ แม่ค้าเราว่ามื้อนี้มีโปรพิเศษครับ มัดละ 20 บาท สามมัด 50 บาทนะครับ เป็นโปรพิเศษ ให้ลูกค้า ส่วนมากก็มีแต่ลูกค้าประจำนะครับ อยู่รอๆ ในเขตพื้นที่ เทศบาลตำบลทุ่งเล็กเฮานี่ละ ที่นาบัวนะครับ <coughs> กำลังทยอยกันออก ทยอยเก็บ ความสวยงามนะครับ ความสวยงาม อ่อนกะเบิ่งแล้วเย็นหูเย็นตา รุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีเบิดนะครับ สลับสับเปลี่ยนกัน ขึ้นดอกมานะครับ EP ต่อไปนะครับ ก็จะพาพ่อแม่น้อง FC เฮานะครับ ไปวิธีเอาไหลบัวเฮ็ดจั่งใดนะครับ ขั้นตอนการไปเก็บไหลบัวนะครับ เพื่อจะนำไปขยายพันธุ์เขาเฮ็ดจั่งใด EP ต่อไปก็จะนำพานะครับ พี่น้อง FC เฮาไปเบิ่ง ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ จนได้ผลผลิต อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ เป็นหลายๆ EP เนาะ เสร็จตั้งแต่เริ่มนะครับ เก็บไหลจั่งใดนะครับ วิธีปลูกจั่งใด ดูแลรักษา เก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวแล้ว เบิดรุ่นแล้วสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ คอยติดตามไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ